สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่กรีนคุง Channel นะครับ เย้ หลังๆเนี่ยทุกคนก็น่าจะเห็นว่าเออกรีนมาทำ YouTube มาทำ vlog จริงจังแล้ว ทุกคนก็น่าจะเห็นว่าจากคลิป คิว แอนด์ เอ ที่ผ่านมาคลิปเพื่อนรีวิวที่ผ่านมาห้องแบบโล่งโจ้งมาก เพราะว่าจะถ่าย vlog ในห้องกรีนก็ก็ดูไม่ได้เนาะมาดูเป็นแบบทำมาเพื่อเป็น green screen นะทุกคนก็น่าจะเห็นว่าแบบ ให้มันเขียวชอุ่มขนาดนี้ใช่ไหมซึ่งความจริงอะห้องที่มันถ่ายมันคือห้องพี่ ซึ่งมันก็เป็นหนึ่งมุมที่เรารู้สึกว่าเออมันก็ดู clean clean ใช่ไหมแต่ว่าความจริงก็อยากให้ทุกคนได้เห็นว่า ที่เราถ่ายมันเป็นแค่มุมเดียวคือมุมตรงนี้ มันคือมุมที่แบบเป็นผนังเป็นผนังแบบขาวๆใช่ไหมแล้วก็ถ่ายได้แต่ความจริงคือห้องมันรกมาก ห้องนี้เป็นห้องที่ไม่มีใครใช้มันก็คือห้องเก่าของพี่กีนซึ่งตอนนี้พี่กีนก็ไม่ได้อยู่ที่บ้านแล้วก็เลยคิดว่าไหนๆก็พี่ไม่อยู่แล้วห้องก็ว่างงั้นกีนขอยึดเลยละกันนะครับผมก็เลยวันนี้กะว่าเดี๋ยวจะมาทำห้องนี้ให้มันเป็นสตูเพื่อแบบถ่าย YouTube ได้ใช้แบบถ่ายรูปเล่นอะไรได้อะไรเงี้ยก็เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้จะเป็นยังไง ก็นี่ทุกมุมห้องคือรกมากอย่างเช่นอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าพวกเครื่องทรงเครื่องเสียงอะไรอย่างเงี้ยทีวีแผ่นซีดีใช่ไหมแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบตู้ที่แบบพี่วางพวกแบบรางวัลต่างๆของพี่อะไรอย่างเงี้ยวางทิ้งไว้แล้วก็เตียงนอนซึ่งแบบว่าไม่มีอะไรเข้ากันเลยดูผ้าปูเนี่ยผ้าม่านประตูทุกอย่างคือไม่มีอะไรเข้ากันเลยแล้วก็ดูฝั่งนี้ อันนี้คือมุมที่แบบเซตมาเพื่อถ่ายคลิปตอนนั้นใช่ไหมแล้วก็ดูคลิปนี้อ่ะอันนี้ก็จะเป็นเหมือนมีโซฟาที่แบบว่าอันนี้ไม่ได้มีไว้นั่งนะไม่ได้มีไว้ใช้เลยมีไว้แบบว่าวางของเฉยๆเพราะแบบสภาพเละมากแล้วอันนี้จะเป็นของที่กินเคยเมื่อก่อนเป็นสตูถ่ายรูปก็ทิ้งไว้ในห้องนี้เหมือนกันเพราะแบบถ่ายกับผนังขาวแล้วก็ฝั่งนี้ก็ค่อนข้างรกดูสิเห็นไหมอันนี้น่าจะต้องโละออกเลยเป็นของที่แบบเก็บเก็บรวมรวมกันไว้ตู้เสื้อผ้านี้ก็ใช้ไม่ค่อยได้แล้วข้างในก็กลวงๆหมดแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูแล้วกันว่ามันจะเป็นยังไงเนาะว่าแบบเฮ้ยเราจะเคลียร์ตรงไหนออกไปบ้างอะไรออกไปบ้างน่าจะดีขึ้นกว่าเดิมแล้วก็เอาอะไรมาใส่เพิ่มอีก นี่ไงเจอแล้วเอาออก เอาออกอุ้ย
เก่งศิลปะอยู่นะเราอะ
ใช่ เหนื่อยอะเหนื่อยมากเลยโอ้ที่คิดเหนื่อยหิวข้าว โอ้ยอันเนี้ยเดี๋ยวนี้ต้องออกไปไว้ข้างนอกความจริงมันเป็นที่เสื้อผ้าทิ้งไว้ในรถแล้วทีเนี้ยก็เอามาไว้ในห้องนี้เพราะว่าบางทีเอารถไปรับเพื่อนไปแขวนเข้าห้องตัวเองไว้เหมือนเดิม
สรุปของทุกอย่างที่ย้ายก็คือ
ของทุกอย่างที่ย้ายเนี่ยก็คือไปทิ้งไว้ในห้องตัวเองนะก็ห้องรกกว่าเดิมอีกความจริงอยากเอาห้องตัวเองทำเป็นสตูนะแต่ว่าห้องนี้น่าจะดูจัดการง่ายกว่าก็เลยเอาห้องนี้ก่อนแต่ว่าถ้าคลิปนี้ปังเนี่ยเดี๋ยวค่อยไปทำห้องตัวเองถ้ามีเงินถ้ามีสปอนสาธุซึ่งที่กินคิดไว้อ่ะคือตั้งใจว่าน่าจะต้องลบหลายอย่างออกมากๆเพราะว่าไม่อย่างนั้นถ้าเรายังเก็บบางส่วนไว้มันก็ไม่มีความแบบเข้ากันอะไรเงี้ยก็เลยคิดว่าตรงเนี้ยยกออกหมดเลยยังคิดว่าเก็บไว้แล้วเดี๋ยวจะเอาไปเปลี่ยนสีให้มันเข้ากันคิดว่าตรงหัวเตียงน่าจะทำอะไรกับมันได้เพราะว่าถ้าเอาออกก็ก็หนักอ่ะ
ย้ายไปอยู่ห้องกิน โตโตโต
โอเคโต๊ะอันนี้เอาออก อันนี้ก็เป็น prop เอาออกนี่ก็เสื้อผ้าอีกแล้วเดี๋ยวอันนี้ก็ยกทั้งแผงไว้ห้องตัวเองไปเป็นรกห้องตัวเองแทน
ก็ดูไม่ได้มีอะไรออกไปเลยนะ
<laughs> แค่เอาเสื้อผ้าออกห้องก็ดูดีขึ้นแล้วอันนี้น่าจะเข้าอยู่นะเพราะว่าห้องเราเป็นสีไม้น่าจะได้อยู่อันนี้ได้อยู่
ก็คือไม่ได้ทิ้งเลยสักจริงๆไงโคมไฟนี่ก็ใช้ได้นะ
อันนี้มันสกปรกเดี๋ยวอาจจะต้องซักก่อนเลยก่อนวางไว้
หรือไม่ซักก็เอาเอา ดี ไอ วาย อ่ะหาอะไรมาทำ
อันนี้อันนี้เป็นกรอบรูปที่พี่วางไว้ในห้องไม่ได้ใช้คิดว่าใช้ได้เก็บไว้แล้วกันทุกคน พี่ไม่มีลุยวิกตอร์ <laughs> มีแต่ดีกอนโต อุ้ยแล้วก็อยากจะบอกว่าอันนี้คือเป็นถ้วยรางวัลของพี่เมื่อก่อนพี่เป็นนักบาสไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมพี่กินสูงมากอันนี้ถ้วยหนึ่งแล้วก็ ข้างหลังนี่
Happy birthday Happy birthday Happy birthday Happy birthday
ของขวัญที่กินทำให้พี่กินแล้วพี่เก็บทุกอย่างมาหมดเลยเขินดูดินะ
เก่งศิลปะอยู่นะเราอะ
ใช่จริงๆคืออยากบอกว่าตัวเองเป็นคนเก่งศิลปะมากนะเนี่ยอันนี้ทำไว้ให้พี่ทำเองหมดเลยไปแล้วแค่นี้แหละให้ดูแค่นี้เขินนี่ทุกคนเมื่อกี้ตอนจัดของก็ไปเจอหนังสือรุ่นซึ่งกินกับพี่ก๊อฟอยู่โรงเรียนเดียวกัน Saint Dominic School ตอนที่พี่ก๊อฟอยู่ม หก กินอยู่ป หนึ่ง เดี๋ยวให้ดูรูปพี่ก๊อฟว่าตอนพี่ก๊อฟม หก เป็นยังไงนี่ นี่นี่นี่อันนี้รูปรวมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่า ไม่น่าเห็นหรอกเนาะมาเดี๋ยวหาหน้าก่อน
พี่ก๊อฟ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 หาย
นี่ไงเจอแล้วนี่เย้
เย้
นี่พี่ก๊อฟนี่เห็นไหม
อันไหนอะ
ข้างล่าง
โหทำไมทำไมพี่กอฟหน้าแบบหน้ากวนอะแบบดูแบบดูกวนอะ
เหมือนกินไหม <laughs> แล้วเดี๋ยวขึ้นรูปปัจจุบันให้ดูข้างล่างอยู่ข้างล่าง
เดี๋ยวโคตรเก่าอะ
เออเก่า
ใช่
เออหน้าเก่าอะ
จริง
นี่หนึ่งทับสามนี่กินเจอแล้วเห็นไหมนี่เป็นเด็กน้อยเตี้ยสุดในแถว
อืม อ๋ออ๋อ
เอ อนั่นแหละไปหรือความทรงจำกันนานแล้ว มามา ตุ๊กตา อ๋อ นี่คือกระเป๋าที่กินตามหามาตั้งนานว่าหายไปไหนทำไมมาอยู่ในห้องพี่ เหนื่อยฮะอันนี้คือของสมัยกินเป็นหลีดถึงเวลาแล้วที่มันต้องจากไปถึงเราจะเก็บไว้แต่มันก็ไม่ได้หยิบมาใช้เลยอ่ะแล้วบ้านเราก็ไม่มีที่แล้วอ่ะ ตอนนี้เราก็เคลียร์ของเสร็จหมดแล้วนะครับผมทุกคนหรือเปล่านะ <laughs> ยังดูรกเหมือนเดิมเลยตั้งใจว่าจะทำเป็นสามที่ในห้องนะครับผมก็ส่วนแรกจะเป็นส่วนตรงนี้ส่วนที่เป็นหน้าต่างรับแดดเข้ามาเนาะก็คือตรงที่รับแดดเข้ามาเนี่ยอาจจะเป็นเตียงนอนแล้วก็เผื่อไว้ถ่ายแบบเป็นแบบแนวไลฟ์สไตล์อะไรอย่างเงี้ยได้แสงได้เตียงอะไรอย่างเงี้ยหนึ่ง mood ใช่ไหมผมแล้วก็อีกหนึ่งมุมนึงก็จะเป็นประมาณโซนนี้โซนนี้เนี่ยมันจะค่อนข้างกว้างหน่อยทีมก็กะไว้ว่าโซนตรงนี้เดี๋ยวจะทำเป็นอารมณ์แบบว่านั่งเล่นกับเพื่อนเป็น bean bag มีพรมอะไรอย่างเงี้ยเผื่อแบบนั่งเล่นคุยกันแล้วก็ อีกโซนนึงที่คิดว่าน่าจะทำได้นะผมก็คือตรงนี้ ตรงนี้มันจะค่อนข้างแคบหน่อยแต่คิดว่าจะทำเป็นฉากแบบอาจจะขึงเป็น background อะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบว่าฉาก limbo เนี่ยเผื่อไว้ถ่ายรีวิวไว้ไลฟ์อะไรอย่างนี้นะครับผมก็ที่ตั้งใจไว้ก็จะเป็นสามโซน ห้องก็ยังยังถือว่ารกอยู่แต่ว่าของพวกนี้ถ้าไฟเนี่ยเอาขึ้นขาตั้งอะไรพวกนี้ก็ก็น่าจะสะอาดกว่านี้เหนื่อยมากเหนื่อยกว่าที่คิดมาสั่งของกันเถอะเหนื่อยหิวข้าววันนี้เป็นวันหกหกก็คือวันที่หกเดือนหกของทุ่มแล้วก็คิดอยู่ว่าเอ๊ะโค้ดยังจะเหลืออยู่ไหมหน้า Lazada Shopee Home Pro ต่างๆยังใจดีกับผมอยู่หรือเปล่ามาดูกันที่ไหนถูกสุดสั่งที่นั่นโอเคก็เดี๋ยวเรามาสั่งของไว้ในห้องกันละกันนะครับผมว่าเราจะสามารถแต่งไงให้มันเป็นเป็นแบบว่าเป็นสูตรถ่ายงานได้นะครับผมแป๊บนึงนะมีเพื่อนส่งมาให้กินอยู่นี่มันก็จะแบบอันนี้หน่อยอันนี้คือขายอะไรอะ
ขายพรมร้านนี้ขายพรมพรมเก้าสิบบาท
อ๋อร้านนี้ขายพรมอย่างเดียวเหรอ อุ้ยสั่งเลยถูกขอให้ตรงปกสาธุหกสิบเซนประมาณไหนอะ ประมาณนี้เล็กไปเนาะ
ไว้ก่อนเล็กไปเล็กไป
ไว้ก่อนไว้ก่อนอ๋อใช่โต๊ะต้องสั่งใหม่โต๊ะข้างเตียงอะไรแบบเนี้ยอันนี้น่าจะได้อยู่นะอันนี้โซนที่แบบนั่งกับเพื่อนอะไรเงี้ยน่าจะได้อยู่อันนี้เดี๋ยวหัวใจไปก่อนอู้พันเก้าสิบเลยแพงอยู่นะเนี่ย เออนี่ไงกระจกที่กูบอกมันไม่แพงนี่ไงสองร้อยสิบเก้าบาท
ไม่แต่ว่ากระจกที่เกียร์ที่อยากได้มันเป็นแบบ
อันยาวๆ
ยาวไม่ใช่อันใหญ่กลมๆแล้วก็มีขอบออกมาประมาณสามพันห้า
อ๋อ เดี๋ยวดูก่อน
ช่างมัน
Bean bag ก็คิดว่าน่าจะเป็นทรงง่ายๆอันเนี้ยแต่นี้มันดูภาพแบบว่าไม่ใช่ texture ที่อยากได้อะเออนี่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 โอ้ยพันแปดแต่อันนี้ texture คือที่อยากได้อะเดี๋ยวอาจจะต้องไปดูที่ห้างอาจจะมีถูกกว่านี้อะไรเงี้ย
แต่จริงๆห้องนี้ก็เลี้ยงสัตว์เพิ่มได้นะ
ฮะจริงเหรอ
ปลอมมาก
กูไม่ปลอมกูไม่ทำสตูแล้วได้ป่ะกูทำเป็นสนามหญ้าได้ไหมแบบเลี้ยงหมาอย่างงี้ได้ไหม
ไม่ได้คิดถึงหมาเลยอะคิดถึงแบบ
ไม่เป็นไรนะน้องงู
กิ้งก่า อะไรเงี้ย งูไก่เอกอะ
เขาเรียกว่าอะไรโต๊ะที่นั่งคุยกับเพื่อนนะ
search ดิโต๊ะที่นั่งคุยกับเพื่อนโต๊ะญี่ปุ่นเตี้ยๆใช่อะไรแบบแต่ว่าอยากได้เป็นไม้
แบบนี้ปะ อะไรประมาณนี้เอออันนี้ได้อยู่แต่ว่ามันจะเตี้ยไป มันจะเตี้ยไป
ไม่มันจะไม่ใช่โต๊ะกินมันจะต้องเป็นโต๊ะแบบตั้งตรงกลางอะไรอย่างเงี้ย
คิดว่าตรงโซนที่เป็นเตียงนอนเนี่ยสิ่งที่มันต้องสั่งเลยก็คืออย่างแรกคือผ้าม่านเพราะผ้าม่านเนี่ย sizing มันผิดไม่รู้ว่าช่างคนเก่าเขายังไงแล้วก็ผ้าปูที่นอนนะครับผมที่จะสั่งมาเปลี่ยนอาจจะเป็นสีขาวอะไรเงี้ยไม่ก็เป็นสีน้ำเงินสักสีหนึ่งแล้วก็อาจจะมีแบบพวกกรอบรูปเป็นภาพต้นไม้ไว้มุมหัวเตียงแล้วก็พรมที่พื้นนะครับผมอันนี้ก็เจอมาใน Shopee มันเจ็ดสิบสี่บาทเองก็ไม่รู้ว่าเดี๋ยวลองสั่งมาไม่รู้จะตรงปกหรือเปล่านะอันนี้คือโซนนี้ที่คิดว่าควรจะมีนะอาจจะมีแบบพวกนาฬิกานิดหน่อยอะไรว่าไปแล้วก็โซนตรงนี้ก็คือโซนที่กินบอกว่าตรงนี้จะทำเป็นโซนนั่งเล่นกับเพื่อนใช่ไหมเพื่อแบบเอาเพื่อนมาถ่ายหลายคนเลย
ซึ่งตรงเนี้ยคิดว่ากำลังคิดอยู่ว่าจะเป็น bean bag เป็น bean bag ครับสองสามใบอะไรเงี้ยนั่งคุยกับเพื่อนดีไหมหรือว่าจะเป็นโซฟาหนึ่งตัวที่แบบนั่งได้ยาวแบบกว้างๆอย่างเงี้ยเออแล้วก็มีโต๊ะอาจจะมีโต๊ะตัวนึงมีกรอบรูปด้านหลังอะไรเงี้ยแล้วก็พรมยาวๆสักหนึ่งก็คิดว่าตรงนี้น่าจะสั่งประมาณนี้นะครับผมแล้วก็อาจจะมีแบบกระจกนู่นนั่นนี่เป็น prop เป็น prop แล้วก็
โซนตรงนี้อันนี้คิดว่ามันจะกึ่งไปทางสตูดิโอเลยหลักๆน่าจะประมาณนี้แล้วก็ที่เหลือน่าจะเป็นพวกเรื่องของ lighting พวกไฟที่เอามาแต่งในห้องอะไรเงี้ยก็โซนเตียงคิดว่า ตอนนี้อยากได้เป็นไฟนีออนที่ดัดดัดเป็นชื่อเราได้อะไรเงี้ยหรือว่าเป็นชื่อช่องเราได้ ก็คิดอยู่ว่าจะไว้โซนเตียงนอนหรือว่าโซนที่นั่งคุยกับเพื่อนดีก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงแล้วก็จะมีไฟแบบไฟรางที่มันแบบเป็น ambient หน่อยอะไรเงี้ยนั่นแหละมาเดี๋ยวมาดูกันก็ลองสั่งดูมันถูกหลายอย่างมากเลยนะมีพรมใช่ไหมที่เมื่อกี้กินดูใช่ไหมแล้วก็มีพวกผ้าม่านกระจกอะไรอย่างเงี้ยต้นไม้เออใช่ต้นไม้กำลังคิดอยู่ว่าต้นไม้จริงหรือต้นไม้ปลอมเพราะต้นไม้ปลอมอ่ะมันถ่ายมามันคนได้ feeling แบบอาจจะไม่สวยอะไรเงี้ยก็คงคิดว่าอาจจะดูเป็นต้นไม้จริงลองดูก่อนถ้ารอดถ้ารอดนะเลี้ยงเรารอดเพราะว่าตะบองเพชรกินเลี้ยงยังตายเลยก็ถ้าต้นธรรมดารอดก็ก็คงจะใช้แต่ว่าถ้าไม่รอดก็สงสารต้นไม้เขาอะเนาะก็ต้นไม้ปลอมแล้วกันนะครับก็ถ้าใครมีมีอะไรอยากแนะนำมานะก็แนะนำมาได้ใต้คลิปนี้เลยก็เดี๋ยวกินอาจจะมาแต่งห้องเพิ่มเติมหรือสปอนเซอร์ท่านไหนสนใจนะครับผมอยากให้มีอะไรอยู่ในห้องก็ติดต่อมาได้เลยนะครับผมแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่าคลิปหน้าเนี่ยพอของที่เราสั่งมาหลายๆอย่างแล้วอะสั่งออกมาจะเป็นยังไง unbox แล้วมาแต่งห้องแล้วเป็นยังไงก็เดี๋ยวดูกันคลิปหน้านะครับผมยังไงคลิปนี้ก็อยากคอมเมนต์อะไร feel free เลยอยากให้คำแนะนำอะไรยินดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ก่อนจากกันไปเหมือนเดิมทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กินด้วยนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าพร้อมกับสตูดิโอของเรา
มาริโออะ
เออใช่มาริโอก็อยู่เซนดอร์หาก่อนนี่เจอแล้วพี่โอของเรามาริโอเมาเลอร์นี่หน้าเหมือนเดิมเลยอะเขาตัวเล็กตั้งแต่แบบวัยรุ่นวัยรุ่น อ่ะจ้ะโอเคนั่นแหละไปเถอะทุกคนจัดห้องต่อ